ผู้ชมครับมาดูเหตุ ทำร้ายกันนะครับกลุ่มอพปรเนี่ยนะครับเจอทางกลุ่มกู้ภัยกว่า สี่สิบ คนยกพวกรุมทำร้ายสาเหตุคืออะไรสาเหตุคือเขาบอกไม่พอใจเพราะว่าเปิดไซเรนเสียงดังขนาดนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ครับ โอ้โหนี่ถ่ายภาพระยะไกลๆอย่างนี้ฮะแต่เสียงดังมากเลยเป็นคลิปทะเลาะวิวาทกันระหว่างกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะฮะหรืออปพรกับกู้ภัยแห่งหนึ่งครับ ในคลิปเนี่ยถ้าฟังดีๆนะฮะคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงสองฝ่ายตะโกนด่ากันใหญ่เลย และหลังจากนั้นคลิปมันตัดไป ถ้าก็เลยไม่ทราบเรื่องราวที่แน่ชัดว่าเออเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับหนึ่งในทีมอปพรครับและเป็นผู้บาดเจ็บด้วย เขาก็เล่าข้อมูลให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุนะฮะอยู่ในปั๊มน้ำมัน แล้วก็เปิดไซเรนรถนะฮะเพื่อทำคลิปปฏิบัติงานว่าอย่างปฏิบัติงานทำคลิปส่งให้กับรุ่นพี่ดู ไม่ทันสังเกตว่ามีทีมกู้ภัยคู่กรณีนั้นอยู่ใกล้ๆด้วยคือปกติแล้วเนี่ยทีมกู้ภัยทีมอะไรเขาจะไป standby อยู่บริเวณปั๊มน้ำมันนะครับเวลามีเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งไป จนกระทั่งกู้ภัยที่ก่อเหตุลงมาจากรถครับอยู่ๆก็เดินมาตบหัว แล้วก็ถามว่าเปิดไซเรนใส่ทำไม
อืม
นี่ทีมแบบทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยนะ
ค่ะ
มีหน้าที่ช่วยชีวิตคนเนี่ยนะครับ
อืม
ตามท้องถนนบางทีเปิดไฟสูงใส่กันมีเรื่องอันนี้เปิดไซเรนใส่กัน
อืม
ก็เลยอธิบายว่าทำคลิปเฉยๆไม่ได้เปิดไซเรนใส่อ่ะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปทางกลุ่มอปพลขับรถมาที่หน้าร้านข้าวมันไก่ปากซอยสายไหมสามครับ คู่กรณีซึ่งเป็นกู้ภัยก็มาทีนี้มากับพวกประมาณสี่สิบคน มารุมทำร้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องราวตามคลิปที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทางฝั่งอปพรบาดเจ็บไปสี่คนนะฮะก็เลยไปแจ้งความที่สน.สายไหมตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ก็เป็นที่มาที่ไปวันนี้เราเลยส่งทีมข่าวช่องแปดลงไปในพื้นที่ก็คือตลาดนัดตรงจุดเกิดเหตุครับ มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเล่าให้ทางทีมข่าวฟัง บอกรู้แค่เพียงว่าสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันมานะฮะก่อนที่ปั๊มน้ำมันแล้ว แล้วก็เนื่องจากทางอปพรถ่ายภาพขณะที่กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะจากพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
กู้ภัยซึ่งเขาเวรประจำจุดเขาก็ไม่พอใจก็ชกต่อยกันครับแล้วก็แยกย้ายกันไป หลังจากนั้นทางฝั่งอปพรมาจอดประจำจุดในร้านข้าวมันไก่ ทีมกู้ภัยคู่กรณีก็เลยยกพวกมาต่อยขว้างปาขวดแก้วเก้าอี้ในร้านข้าวนี่จนเจ้าของร้านพังหมดเลยนะฮะ เลยแจ้งตำรวจสน.สายไหมเข้ามาช่วยระงับเหตุครับ ท่านี้มูลนิธิทางกู้ภัยก็ปฏิเสธนะครับบอกไม่ทราบเรื่องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงก็ยังเป็นฝั่งเดียวอยู่นะที่ให้ข้อมูลมาก็คืออปพรฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง